จะอุ้มท้องเหมือนควายไทยค่ะ ระยะเวลาเท่ากัน 10 เดือนครึ่ง
ครับ
11 เดือน อยู่ประมาณนี้ พอคลอดเสร็จปุ๊บแยกลูกทันทีค่ะ แม่ไม่ต้องเลี้ยง
อา
แยกลูก
ลูก
ทำไหม
ทันที
ใช่ค่ะ ไม่ต้องให้รู้จักลูกไม่ต้องมาเลี้ยงไม่ต้องมาทำคลอด
สุดยอดเลยวันนี้ใหญ่มาก
เพราะว่าเราเป็นคนทำคลอดเอง
มันมันไม่ร้องไห้เหรอคิดถึงลูกมัน
มันไม่รู้จักลูกเลยค่ะพี่ใช่
เอาเหรอ คือออกมาดึงพรวดก็เอาลูกไปต่างหากเลย
ใช่ค่ะเพิ่งก็แยกออกเลย แล้วโดยธรรมชาติเขาเขาเขาเคยถูกรีดมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เขาก็จะล้างนมมาเลยค่ะ
หลังนมเลย
ใช่ค่ะใช่จะมีแค่แม่สาวบางตัวที่ที่เพิ่งจะต้องลองให้เขาเลี้ยงลูกก่อนหนึ่งวันหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ แล้วก็แยกลูกออก แล้วเราก็รีด ในช่วงสองสัปดาห์แรกอะค่ะ จะให้ลูกกินนมแม่อย่างเต็มที่ไปเลย พอเริ่มสัปดาห์ที่สามหรืออย่างช้าสุดคือหนึ่งเดือนนะคะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
เพชรภูตะวันครับ
ค่อยให้กิน
เพชร
ภูตะวัน
นมผสมก็คือ
อยู่ใส
อยู่สารคามห้องเลยครับ
นมแม่ผสมนมผงแล้วต่อไปก็เปลี่ยนเป็น
อยู่ฟาร์มไหน
อยู่พิชยาฟาร์ม
นมผงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อพี่
อ่า
ก็
โดยที่
ตรงข้าม
อ๋อเหรอ
เราก็เปลี่ยนเอา
คือ
ของ
นมแม่
เราก็เอา
ภูเขาเหรอ
มา
โอเค
นมแม่
บริโภค
โชคดี
มันไป
เอง
อ๋อครับผม
ไปขายหรือแปรรูป
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วนมนมสดที่ออกมาเนี่ย มีคนไปขอซื้อไหม
อันนี้ของ
นมสดตอนนี้เพิ่งขายกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
กิโลละ
เชนละหน้าครับผม
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนมวัวยี่สองบาท
ดำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเทข้างถนนเลยนะนมวัวเนี่ย แต่นมควายร้อยห้าสิบ
แต่จริงๆต้องบอกว่าที่ขายได้ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
เพราะมันมีปริมาณน้อย แล้วความต้องการมันสูง
ไอ้แม่ควายตัวหนึ่งเนี่ยเราเรียกนมได้กี่กิโลต่อวัน
ค่าเฉลี่ยที่ฟาร์มตอนนี้อยู่ที่สามโลครึ่ง
โดย
มันไม่เยอะ
เอา ไม่เยอะเอาตีไปสามโลเนาะ
ค่ะ
เฉลี่ยสามโลก็คือ ถ้าขายนมสดคือสี่ร้อยห้าสิบ
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าได้ข่าวว่านมสดเนี่ยพึ่งเนี่ย
แปรรูป
ไม่อยากขาย แต่ก็มีบางคนที่เขาเป็นลูกค้าประจำก็ต้องขาย
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เอาไปทำแปรรูป รุ่นนี้ประชาสัมพันธ์ไปยังรุ่นหน้า
ควายดำ
ควายดำฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ
ฟันแท้หนึ่งคู่ควายดำ
เพชรเมียฮะ
เพศเมีย เอาควายของท่านมารอเลยครับ
มารอเรารับเบอร์แล้วฮะ เอาครับเอาคุณหมอประกาศครับ
ประกาศ ขอเปลี่ยนไมค์แป๊บหนึ่งครับ
ฮะเปลี่ยนไหม
มันจะได้ดังอ่าประกาศ ผลการตัดสิน ควายเผือกรุ่นฟันแท้ ฟันแท้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งคู่ถึงสี่คู่ ณ งานเทศกาลมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองณบริเวณสนามกีฬาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม รางวัลอันดับที่ห้าหรือรางวัลชมเชยอันดับที่สองคือควาย หมายเลข ห้าครับ
หมายเลขห้าเพชรภูตะวันค่ะ จากพิชยาฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
รางวัลอันดับที่สี่หรือรางวัล ชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลขหกครับ
หมายเลขหกควายชื่อเทียนขาวค่ะ จากทรัพย์เจริญสิริกิจฟาร์ม จังหวัดหนองบัวลำภู
รางวัลอันดับที่สามหรือ รองชนะเลิศอันดับที่สองคือควายหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ปิยะค่ะ จากปิยวัฒน์ฟาร์ม จังหวัดบุรีรัมย์
เหลือสองหมายเลขครับ คือหมายเลขสามและหมายเลขหนึ่งครับ ขยับเข้ามาแล้วครับ หมายเลขสามและหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสามคือใครครับอาจารย์ครับ
หมายเลขสามชื่อควายชื่อจอห์นสัน เป็นลูกของบ่าวบัวแก้ว มาจากอุดรธานี
ครับหมายเลขหนึ่งนะครับ
คนจูงเนี่ยคนจูงเป็นอ่าพระเอกหนังรุ่นเก่านะฮะหล่อเข้มใส่หมวกแล้วหล่อที่หมวกนี่แหละ หมายเลขหนึ่งเจ้าทรัมป์เป็นลูกของแก้วฟ้าจากมหาอ่าจาก
โคราช
โคราชนะฮะจากโคราช เหลือสองตัวนี้นะครับ พี่น้อง พี่น้องจับจ้องมาที่สองตัวนี้
ยกมือเลยครับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามครับยกมือเลยครับอ่าสองตัวนี้นะครับ
กติกาเดิมนะ ให้รักและชอบ แค่ตัวเดียวตบมือครั้งเดียว ใครคิดว่าแชมป์จะอยู่ที่ควายหมายเลขหนึ่งเจ้าทรัมป์จากโคราช ขอเสียงปรบมือครับ โอ้โห เหมือนแจกเงินกันเลยนะตบเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ ใครคิดว่าแชมป์มาจากอุดรธานี ชื่อจอห์นสัน ขอเสียงปรบมือครับ
อ่าสูสีครับสูสี
สูสีฮะ สูสี เอาละครับ
และผลการตัดสิน รางวัลชนะเลิศ ของควายเผือกเพศผู้รุ่นฟันแท้ อยู่ที่ควายมาจากจังหวัด
ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
จังหวัดโคราชครับผม
นะคะจากเขาใหญ่นะคะนิลนีฟาร์มนะคะจะทำได้เอ่อรางวัลชนะเลิศไปนะคะ และแน่นอนว่าตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ คือเจ้าจอมสามค่ะจากวุฒิชัยฟาร์มจังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ